กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการนะครับกรณีของอดีตผู้กำกับโจ้เมื่อวานก็มีความคืบหน้าในหลายส่วนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
ขออนุญาตเริ่มที่เรื่องของการไปยื่นหนังสือร้องเรียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับน้องสาวของอดีตผู้กำกับโจ้คุณธนัญญาอุทธนผลเนี่ยทำหนังสือไปถึงพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมเนื้อความเนี่ยระบุแบบนี้ครับขอให้พิจารณาย้ายนายเผด็จ หริ่งรอดผู้บัญชาการเรือนจำคลองเปรมและนายสิทธิพรแก้วคำบงเจ้าหน้าที่ควบคุมรองหัวหน้าแดนเจ็ดออกจากเรือนจำกลางคลองเปรมนะครับสืบเนื่องจากเหตุการณ์การกลั่นแกล้งและการใช้ความรุนแรง ในนี้จะมีการกล่าวหาเจ้าหน้าที่อยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณนะครับบอกว่านายสิทธิพรแก้วคำบงเจ้าหน้าที่ควบคุมที่นายสิทธิติสันอุทธนผลผู้ต้องขังมีการร้องเรียนไว้แล้วต่อมามีเหตุการณ์การเสียชีวิตของผู้ต้องขังเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรือนจำกลางคลองเปรมอยู่ในความดูแลของนายเผด็จ หริ่งรอดผู้บัญชาการเรือนจำที่มีอำนาจเด็ดขาดในการดูแลและสอบสวนกรณีการเสียชีวิต ซึ่งอยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริงและเก็บพยานหลักฐานมีความจำเป็นต้องดำเนินการอย่างโปร่งใสป้องกันการแทรกแซงหรือยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานการร้องขอความเป็นธรรมต่อนายเผด็จ หริ่งรอดก่อนหน้านี้ถูกเพิกเฉยมาโดยตลอดพยานหลักฐานไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลเอกสารประจักษ์พยานและพยานแวดล้อมอยู่ภายใต้การควบคุมของนายเผด็จเพื่อให้การสอบสวนข้อเท็จจริงและการเก็บพยานหลักฐานเป็นไปโดยความเรียบร้อยและเป็นธรรมจึงขอให้พิจารณานายเผด็จ หริ่งรอดผู้บัญชาการเรือนจำและนายสิทธิพรแก้วคำบงเจ้าหน้าที่ควบคุมรองหัวหน้าแดนเจ็ดออกจากเรือนจำกลางคลองเปรมจนกว่ากระบวนการสอบสวนทางคดีจะแล้วเสร็จเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบต่อพยานหลักฐานและความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาและดำเนินการโดยเร่งด่วนนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการส่งมอบหนังสือให้กับรัฐมนตรียุติธรรมเรียบร้อยแล้วครับ
ตกลงเป็นน้องสาวเนาะ
อืม
เอออ่ะนะ
คนละคนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ดิฉันไม่แน่ใจเหมือนกันนะนะอ่ะแต่อันนี้น้องสาวเขาไปร้องกับ
อ่า ครับ
ใช่ถ้าน่าจะเป็นหน้าคนคนเดียวกันเหมือนที่เราเห็นรูปวันนั้นเขาใส่แว่นแว่นตาดำมั้ง
อืม อืมครับครับ
เออนะ อย่างไรก็ตามเนี่ยมีรายงานข่าวแจ้งนะคะ ว่านายเผด็จเร่งรอด ผู้อำนวยการทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง รักษาราชการแทนผู้บัญชาการเรือนจำกลางคลองเปรมเนี่ยมีการลงนามลงนามในคำสั่งของเรือนจำกลางคลองเปรมค่ะ ให้มอบหมายการงานเจ้าพนักงานนะคะ โดยระบุว่า พันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลหรืออดีตผู้กำกับโจ้ผู้ต้องขังคดีความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการความผิดต่อชีวิตความผิดต่อเสรีภาพความผิดต่อพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ถูกคุมขังห้องแยกการควบคุมแดนห้าเสียชีวิตลงด้วยการกระทำอัตวินิบากกรรมเจ็ดมีนาคมหกแปดซึ่งก่อนที่พันตำรวจเอกทิติสันจะเสียชีวิตเนี่ยมีการร้องเรียนเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของนายสิทธิพรแก้วคำบง ตำแหน่งคือนักทัณฑวิทยาชำนาญการนะซึ่งได้มอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานควบคุมแดนเจ็ดทีนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริงดังนั้นก็เลยให้นายสิทธิพรเนี่ยพ้นจากหน้าที่หัวหน้างานควบคุมแดนเจ็ดฝ่ายควบคุมผู้ต้องขังแดนเจ็ดนะคะ แล้วก็ให้ปฏิบัติหน้าที่ เจ้าหน้าที่ประจำฝ่ายบริหารส่วนราชการทั่วไปไปก่อนแล้วห้ามเข้าไปยุ่งเกี่ยวภายในเรือนจำเด็ดขาดนะคะจะได้มีไม่มีผลต่อกระบวนการสอบข้อเท็จจริงแต่ประการใดค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็ขณะเดียวกันเรื่องของตำรวจนะครับอันนี้เป็นกรณีการตรวจสอบการทำร้ายร่างกายเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่มีการไปแจ้งความกันนะเมื่อวานมันมีข่าวลือไงว่าเตรียมเรียกผู้คุมที่เกี่ยวข้องไปให้ข้อมูลกับตำรวจหรือไม่แต่ล่าสุดทางผู้กำกับสน.ประชาชื่นเนี่ยพันตำรวจเอกสัญญาอุบลวิทย์รัตนา
อืมอืมอืม ค่ะ อืม
ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะครับว่ายังไม่ได้มีการออกหมายเรียกใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรื่องของการเสียชีวิตของผู้อดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยเบื้องต้นส่งพนักงานสอบสวนถือหนังสือไปขออนุญาตอธิบดีกรมราชทัณฑ์ทำการสอบสวนคนที่มีรายชื่อ ห้าถึงหก คนที่เกี่ยวข้องในวันเกิดเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เห็นเหตุการณ์ผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือและก็ผู้ต้องขังที่อยู่ในห้องโดยรอบ
อืม
ส่วนกระแสข่าวการเตรียมออกหมายเรียกตัวผู้คุมที่เป็นคู่กรณีกับอดีตผู้กำกับโจ้ที่ถูกกล่าวหาว่าทำร้ายร่างกายเนี่ยญาติญาติเคยมาแจ้งความและส่งเรื่องให้หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะจริงหรือไม่เนื่องจากคดีทำร้ายร่างกายผ่านมาสองเดือนแล้วเนี่ยทั้งผู้กำกับการสน.ประชาชื่นบอกว่ากระแสข่าวดังกล่าวยังไม่เป็นความจริงนะคือยังไม่ได้ดำเนินการอะไรทั้งนั้น ออกหมายเรียกไม่ได้ว่างั้นเถอะหลังจากรับแจ้งความเนี่ยมีการตรวจสอบข้อมูลมีการเรียกประชุมและประสานไปยังเรือนจำขอเข้าไปดูที่เกิดเหตุเพื่อจะสอบขอสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องก่อนสองครั้งแต่เรือนจำยังไม่อนุญาต
อืม
คดีก็เลยยังไม่คืบหน้า
ค่ะ
ยืนยันตำรวจไม่ได้ทำพลาดและทำทุกอย่างตามขั้นตอนนะครับแต่ว่าทางเจ้าของสถานที่คือเรือนจำเขาบอกยังยังขัดข้องอยู่ยังไม่ให้เข้าอ่ะ แต่ก็ตามเมื่อวานนี้ก็จะมีการเชิญญาติผู้กำกับโจ้ขออภัยคือทำเรื่องเชิญไปแล้วแต่ว่าญาติของผู้กำกับโจ้เนี่ยขอเลื่อนการให้ปากคำออกไปก่อน
ค่ะค่ะ อืม
ขอไปดำเนินการงานศพให้เรียบร้อยแล้วก็คาดว่าหลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะเข้ามาให้ข้อมูลภายในช่วงสัปดาห์นี้ครับอืม
ค่ะ คือคำสัมพงสัมภาษณ์อะไรมัน
อืมอืมอืม
ดูมันผิดปกติเอาพูดกันตามตรงอะนะคือชี้แจงให้โปร่งใสก็แล้วกันนะคะ
เนาะ ครับ เนาะอ่ะแล้วก็ก่อนจบรายการกันไปอย่างที่บอกว่าวันนี้กลุ่มภาคประชาชนเขาจะไปรวมตัวกันที่ทำเนียบนะล่าสุดเจ้าหน้าที่ปิดถนนตรงสะพานชมัยมรุเชษฐ์เรียบร้อยแล้วนะครับ
เออ อ่าใช่ใช่ ปิดทำไม
<laughs> ไม่ให้ข้ามไปอ่ะเอารถมาจอดขวางแล้ว
วันนี้ วันนี้วันอังคารมีการประชุมประธานไม่ใช่ประชุมครม.
ประชุมครม. อืม
ด้วยก็มารับหนังสือสิทำไมอ่ะทำไมต้องปิดด้วยอ่ะเออ
เออ จะข้ามไปฝั่งกพก็ไม่ได้นะปิด
แล้วยังไงอ่ะให้อยู่ตรงทำไมมรุเชษตรงนั้นน่ะเหรอ
เออให้ตรงนั้น
ไปก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ก็ส่งสมคิดเชื้อคงมาดิปกติก็ส่งคุณสมคิดเชื้อคงมาไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะคะเอาละหมดเวลาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ